สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับ วันนี้เราก็ มาพบกับ ลูกค้านะครับ วันนี้มาทดสอบกันแล้วนะครับ ใน D-max สองพันสิบเอ็ด นะครับ เทียบกับ D-max สองพันสิบสอง ในเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ถือว่า ลูกค้าท่านนี้นะครับ เป็นสัมผัสแรกนะครับ ในการขับในระบบ Ngv tfc ห้า นะครับ ใน รูปแบบของ Turbo วี จี เอส Turbo นะครับ ก็ ท่านนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ ดุเดือดพอสมควรนะครับ ขณะนี้ไมล์อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่นะครับ หนึ่งร้อยสี่ ท่านผู้ชมดูนะครับ ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ครับ ขออนุญาตแนะนำตัว พอหน่อยครับ สวัสดีครับ พอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอ อนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมสุวรรณคำวงครับ
ครับ
จากบางเลนฮะอำเภอบางเลนครับผม
จากบางเลนนะครับฮะฮะ ครับ ท่านก็ได้รับคำแนะนำจากผอ.ปีชานะครับ ที่ได้ติดกับเราไปแล้วประมาณสัก สองถึงสาม ปีนะครับ ก็ถือได้ว่าต้องขอบพระคุณท่านผอ.ปีชามากๆนะครับ ที่เอื้อเฟื้อและกรุณาทาง Ngv Development เสมอมานะครับ และก็วันนี้ก็ได้แนะนำ หมู่เพื่อนฝูงท่านนะครับ ได้มาติดอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นยังไงครับท่านครับ หลังจากที่ได้ขับ ในระบบอัตราเร่งเป็นยังไงครับ
อัตราเร่งดีมาก
ดีดีมากเลยเลยครับ
ดีดีดีมากเลย
เป็นไงครับเทียบกับกล่องเป็นยังไงครับ กล่องดันรางยกราง ฉีบราง
ก็คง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 จะต้องลืมไปอ่ะ <laughs> ต้องคงไม่คิดต่อละ
<laughs> ครับ
เมื่อก่อนก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะกล่องไม่กล่องจะกล่องไม่กล่อง
ฮะ
มาดูตัวนี้เราเน้นความประหยัดแต่สิ่งที่ได้ตามมาก็คือ ความแรงกับแรงม้าเนี่ยครับแล้วก็
ครับแรงม้านะครับ ก็คือแรงม้าเป็นของแถมนะครับ
กับ
ครับแรงม้าก็คือเป็นสิ่งที่ลูกค้าหลายๆท่านไม่ได้คาดหวังนะครับ ก็ถือได้ว่าได้แถมกันไป ท่านผู้ชมจะได้ใช้หรือไม่ก็ก็สุดแท้แต่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเรียนท่านผอนะครับว่าในระบบคอมมอนเรลนะครับ ถ้าเราขับคันเร่งนิ่งนะครับ จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เช่นว่าการเร่งและถอนการขยี้คันเร่งนั้นทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปช่องช่องซ้ายนะครับ ช่องยูเทิร์นนะครับ ครับ ก็ผมก็ทำท่าจะหัวใจไม่ค่อยดีนะนั่งรถ ท่านอาจารย์ <laughs> ท่านอาจารย์ก็ถือว่าเป็นลูกค้ารายหนึ่งที่ เท้าหนักนะครับ ก็เข้าขั้นเข้าขั้นเท้าปีศาจ <laughs> ก็ แฟนๆชาวนครปฐมก็ส่วนใหญ่ก็เท่าที่ผมได้สัมผัสมาค่อนข้างจะขับรถแรงกันทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะรถสิบล้อนี่โอ้โหดุมาก <laughs> ก็ถือได้ว่าจะเป็นเงื่อนไขใดก็ตามนะครับ เพราะว่าการขับรถเอ่อ เราก็จะคงมุ่งเน้นนะครับ ว่าขับเร็วไม่เป็นไรในระบบ Ngv-tfc นะครับ แต่ขอให้การขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงใช้คันเร่งให้นิ่งนะครับ อย่า เหยียบขึ้นเหยียบลงนะครับ พยายามรักษา ให้นิ่งเข้าไว้และก็เฝ้ามองมอนิเตอร์นะครับ ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองณขณะนั้นๆนะครับ เป็นตัวบ่งบอกว่า ท่านผู้ใช้หรือท่านผู้ชมนะครับ ก็สังเกตให้ดีนะครับว่าถ้าเรานิ่งนะครับ ตัวเลข ความประหยัดก็จะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ไม่ว่า จะขับอย่างไรก็ตาม ผมบอกได้เลยว่าฟรีสไตล์จะ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด ก็ตามนะครับ ถ้าเรานิ่งเมื่อใดนะครับ ตัวเลขก็จะสูงขึ้นเป็นลำดับนะครับ เดี๋ยวผอ.ขากลับนี้ขอลองขอให้ท่านผอ.ลองลองให้นิ่งนะครับ ที่ความเร็วเท่าใดก็ได้นะครับ ลองดูนะครับว่าการตอบสนองในเรื่องความประหยัดณเวลานั้นๆนะครับ จะเห็นตัวเลขที่ หรูหราขึ้นทันทีนะครับ ครับ ก็เราลองกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบหรือหนึ่งร้อยสามสิบก็ได้นะครับขอ ดูกันนะครับว่า ความประหยัดจะเป็นเช่นไรนะครับ เพราะว่าระบบ ความเร็วนั้นนะครับ ทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งใหม่ ประเมินผลใหม่นะครับ จะเกิดการสูญเสียนะครับ ผมอยากจะเปรียบเปรยให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ รถยนต์ที่จอด อยู่นะครับ เราจะเข็นให้มันเคลื่อนนะครับ มันก็จะ หนักนะครับ หลังจากที่เราเคลื่อนตัวแล้วนะครับ ใช้อย่างเช่นเราใช้สองมือสิบนิ้วนะครับ ดันเพื่อให้รถเคลื่อนตัวนะครับ หลังจากที่เคลื่อนตัวแล้วทำไมเราจึงใช้นิ้วเดียวสามารถผลักดันให้รถคันนั้นไปได้นะครับ อันนี้ก็คือหลักเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อลอยตัวแล้วนะครับ พยายามรักษาระดับความเร็วให้คงที่นะครับ ให้คงที่เราก็จะถือว่า สิ้นเปลืองน้อยสุดนะครับ ท่านผอลองดูนะครับหนึ่งร้อยสี่ก็ได้นะครับ ให้นิ่งๆนะครับ เรามาดูตัวเลขกันนะครับ ขณะนี้อยู่ที่สามห้าสี่สิบแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเห็นเลยนะครับ พอไปห้าสิบแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่นิ่ง เห็นไหมครับ เรามียี่สิบกว่าในขามาถูกไหมครับ ครับ เห็นกันยังจะจ่าเลยนะครับ แหมท่านบอกขับมันจริงๆเลย วันไหนผมต้องนัดเจอกับโคราชเนี่ย โอ้โห วันนั้นขับผมแทบเป็นลมเลย <laughs> ผมขอลงเลยอ่ะ โอ้โหวิ่งสองร้อยอ่ะ ฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงออกมานี่ไม่ ไม่กลับบ้านนะ แวะมาติด Ngv เลย โอ้โหมาวิ่งสองร้อยเลย โอ้โห ผมแทบจะเป็นลมอ่ะ ครับ เห็นไหมครับ นิ่งๆเลยนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ตลอดเวลานะครับ ก็ อันนี้พอครับ ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบนะครับ เราอาจจะไปอยู่ที่แปดสิบหรือเจ็ดสิบหรือเก้าสิบก็เป็นได้นะครับ ครับ ก็ ก็เนื่องจากว่ามาตรวัดสำหรับ D-max สองพันสิบเอ็ด นะครับจะมัดวัดที่ maximum ที่ ห้าสิบ นะครับส่วน All New D-max สองพันสิบสอง นะครับจะมีวัดให้ถึงตัวเลข เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลยนะครับ และก็ สำหรับในเวอร์ชั่นใหม่ๆของ Ngv Development นะครับ ก็ สามารถ แตะกันที่ร้อยปลายได้แล้วนะครับก็หวังว่า ท่าน ผู้ผลิตรถยนต์นะครับหลายๆท่านนะครับอยากจะให้ ท่านได้มองเห็นตรงนี้นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่สำหรับการใช้พลังงานทดแทนนั้น สามารถที่จะประหยัดได้ถึงระดับ การพัฒนาตัวใหม่ของเรานะครับใกล้สองร้อยแล้วนะครับ ผมต้องกลัวนะครับผมต้องขอสตาร์ท belt ก่อน
ลองดูลองลองลองดูนิดหนึ่งลองดูนิดหนึ่ง
เออได้ได้ได้ โอ้
แต่ก็นิ่งนิ่งอยู่
ครับ
เครื่องเครื่องนิ่งอยู่
ครับก็ นะครับขณะนี้นะครับร้อยร้อยเจ็ดกว่าแล้วนะครับ หวาดเสียวหวาดเสียว ครับก็ นานๆสักครั้งนะครับที่ผมจะได้มีโอกาส ในการทดสอบรถด้วยความเร็วสูงนะครับ ก็ถือได้ว่า เราไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของความประหยัดนะครับ เรามุ่งเน้นในเรื่องของ ความแรงนะครับขณะนี้เราตัดกันอยู่ที่ สามพันแปดร้อย รอบนะครับเราจะยกไปที่ สี่พัน รอบนะครับขออนุญาตอาจารย์นะครับผมจะตัดให้พอที่ สี่พัน รอบแล้วนะครับเพราะว่าถ้าขับในแนวอย่างนั้นต้องตัดให้สูงขึ้นนะครับ เพราะระบบของเราจะมีล็อกที่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับ
อ๋อ
ครับถ้าผอ.ต้องการมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ที่ สี่พัน ตอนนี้ให้ สี่พัน อยู่นะครับ ก็ถือว่าผิดเงื่อนไขของ อ่า Ngv นะครับเราถือว่าถ้า ลูกค้าท่านใดประสงค์ที่จะเอามันนะครับเรา ในระบบเราสามารถตอบสนองได้ในทุกเงื่อนไขนะครับตามที่ ลูกค้า request ได้เลยนะครับจะให้เราตัดที่ สี่พันสองร้อย ก็ได้นะครับท่านผอ. ก็เรียกว่าถ้าใครมาบี้ตูดนี่ <laughs> อย่าได้คิดบี้นะครับ <laughs> ก็ แหม ผมแปลกใจนะครับว่า ท่านนั่งหลังไม่เสียวเลยครับ <laughs>
หลับหลับก็เคยค่ะ
อะอะหลับก็เคยใช่ไหมหลับตาเลยใช่ไหม
ปกติ ปกติ
<laughs> โอ้สุดยอดจริงๆเลย ถ้าเป็นของผมนี่โวยลั่นแล้ว <laughs> ของผมนี่นั่งไปด้วยพากไปด้วย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวนู่นเลี้ยวนี่ โอ้ปวดหัว
พอมีทางก็ไปได้ถ้าไม่มีทางก็อย่างว่าก็ต้องประหยัดก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยเหมือนกัน
เออ ครับ ครับผม
ขับเร็วก็ต้องระวังสูงหน่อย
อ่า ครับ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบนะครับเพราะว่าเรา มานอกจากเราดูในเรื่องของความประหยัดแล้วนะครับเราก็ยังมาดูในเรื่องของ performance นะครับใน เรื่องการตอบสนองในอัตราเร่งในอัตราในเรื่องการแซงนะครับเพราะว่า รถยนต์นั้นอย่าได้คิดนะครับว่ารถที่เชื่องช้านั้นจะปลอดภัยนะครับ รถที่ขับเร็วได้การแซงกันอะไรต่างๆนะครับเราไม่ต้องลุ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะ โอกาสที่เราขับในทางสองเลนใช่ไหมมีมีโอกาสไหมครับต่างจังหวัด โอกาสขับสองเลนบางทีเราแซงเนี่ยปึ๊ดเดียวเราจะได้พ้นเลยนะครับก็จะมีความปลอดภัยสูงกว่านะครับ
ใช่ใช่ ต้องรู้จังหวะการขับ
ครับ ก็ หลากหลายสาระนะครับเราก็จะทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ก็ มีบางท่านก็มาแซวว่าพวกเราทำกันเป็นหน้าม้ากันนะครับ ของเราไม่มีหน้าม้านะครับ
ครับครับ
ของจริงทั้งหมดนะครับวิดีโอเราแม้กระทั่งการตัดต่อก็ไม่มีนะครับ เราบันทึกกันมากว่าห้าร้อยวิดีโอแล้วนะครับเป็นการทดสอบกันอย่างตรงไปตรงมาทั้งสิ้นนะครับและก็มีตัวตนทั้งสิ้นนะครับผอ.เคยขับระบบนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคย
แล้ว อันนี้เป็นครั้งแรกเหรอครับ
นี่เป็นครั้งแรกกับได้ขับรถทดสอบของบริษัทหน่อย
ไม่ อ๋อ อ๋อไม่ไม่เคยขับรถของ อาจารย์ด้วยกันเลยใช่ไหมครับ
อ่าไม่ไม่ได้ลองขับเลย
อ๋อแล้วแล้วเป็นยังไงครับการขับยากยากง่ายยังไงไหมครับ
ยากง่ายไหมแต่ว่าอัตราเร่งมันจะ อัตราเร่งมันจะสูงขึ้นหน่อยมันก็ต้อง ต้องต้อง
ต้องชักชักเท้านิดนึงใช่ไหมครับ
อ่าต้องชักเท้าบางทีต้องเหยียบคลัตช์ใหม่ๆเนี่ย
ฮะฮะต้องเท้า เท้าต้องบางหน่อย
ครับ
อ่าแล้วความคุ้นเคยเนี่ยหมายถึงมีอุปสรรคไหมครับอย่างเช่นว่าเริ่มต้นขับใหม่เนี่ยมัน มันจะทำให้เรา control ยากกว่าปกติไหมครับ
ไม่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 เพราะว่าเพราะเราเราคุ้นเคยกับรถมันแบบรูปแบบมันคงจะไม่แตกต่างมากแต่เพียงแต่ว่าอัตราเร่งเนี่ยที่เราจะต้องระวังระวังนิดนึง
ไม่รู้สึกใช่ไหมครับ ฮะ ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องอัตราเร่งระวังแค่อัตราเร่งอย่างเดียวตอนออกตัวตอนตอนออกตัวตอน
ครับ
กระทืบลงไปเนี่ย
ผมผมมีลูกค้าคนหนึ่งนะ ทำงานอยู่สุวรรณภูมิ เป็นวิศวกร เอาปาเจโร่มาติดกับผม แล้วติดแล้วเขาออกไฟแดงเลยไปชนตูดเขา
อืม
แล้วท้ายสุดเขามาถอดนะ เขาบอกมันแรงเกินไป ผมผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะก็ก็พี่ก็เหยียบช้าลงดิพี่ก็เหยียบบางลงดิ
ครับ
มันไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับแก๊สเลยนี่
เพราะเพราะได้ประหยัดไปแล้วแต่นี้
อ่า
สิ่งแถม
เออแกแกบอกว่าแกกลัวอันตรายก็ว่างั้น อ่า
มันก็เหมือนเครื่องเบนซิน
อ่า แสดงว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ
รูปแบบการการใช้
อ่าฮะ ฮะฮะรูปแบบการใช้ไม่เหมือนกัน เพราะว่า คือคืออะไรก็ตามถ้าเราปรับตัวเข้าหา ผมว่ามันน่าจะได้หมดนะครับ
ครับ
อันนี้ผมผมจะถามทุกแมตช์กับลูกค้านะครับ ว่าความรู้สึกของลูกค้าเนี่ยขับแล้วจะเป็นยังไง เอ่อขับยากขับง่าย บางคนบอกขับ บางคนก็นาทีเดียวได้เลย บางคนบางคนก็ขับครึ่งชั่วโมงบางทียังไม่ยอมเข้าที่นะ ยังผอนี่ขับครั้งแรกก็ได้เลย
ก็ปกตินะครับ
คลิปวิดีโอที่ทำกับฝรั่งเนี่ยทีแรกให้ผู้หญิงขับแฟนก็ขับ ผู้หญิงขับรถเหมือน เหมือนกับอเลย
อืม
<laughs> โอ้ยกดปื๊ดผมตกใจเลยอะ แต่แต่พอผู้ชายมาขับกลับขับเบาเลย เอ้ยผมก็ยังงงว่าทำไมมีอย่างนี้ด้วยนะ <laughs> มันต้องมีคนขับเร็ว
เอาไว้ทำเวลาบางคน
<laughs> ครับ ครับก็ หลากหลายข้อมูลนะครับ เราก็จะบันทึกเพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รีพีทกลับมาดูว่าด้วยวิธีการใช้ของเรามีเงื่อนไขอย่างไรนะครับ ก็เป็นการบันทึกช่วยจำนะครับ เพื่อเกิดประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่ายนะครับ และก็ สำหรับผู้สำหรับผู้ที่ไม่รู้ก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการบันทึกข้อมูลจากความเป็นจริงนะครับ ให้ ท่านที่ยังไม่เคยศึกษาได้ศึกษากันนะครับผอ.ครับมีอะไรจะฝากถึง คนที่ ยังไม่เคยใช้ไหมครับ ว่า ระบบ มีความยากง่ายอย่างไรนะครับ แล้วก็ อุปสรรคในเรื่องของความร้อนหรือเรื่องของ อัตราเร่งที่ว่าติดก๊าซแล้วแรงม้าตกอะไรพวกนี้อยากให้อาจารย์ได้แนะนำหน่อยครับ
ครับเรื่องเรื่องอัตราเร่งดีแน่นอนเรื่องประหยัดก็คงได้แน่นอน
ครับ
อันนี้ แต่พูดกันตามความเป็นจริงก็คือจะรอลุ้นอีกอย่างก็คือเมื่อเมื่อมันผ่านไปหลายๆปีเนี่ยการสิ้นสิ้นเปลืองการสึกหรอของเครื่องยนต์จะเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
แต่นี้ถ้าเกิดประมวลผลจาก ประมวลผลจากความร้อนมันไม่เพิ่ม
ครับ
กับการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ผมก็มั่นใจว่าอายุการใช้งานมันก็น่าจะ น่าจะยืดลงไปได้อีกหน่อยด้วยซ้ำถ้าพูดถึง
ครับ ครับ
ครับก็ยังมั่นใจตัวนี้
ครับ
ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าก๊าซ Ngv เป็นของประเทศไทยที่เราผลิตได้เอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คงช่วยชาติได้อีกด้านหนึ่งเหมือนกันการเผาไหม้ที่สิ้นเปลืองก็จะช่วยสิ่งแวดล้อมได้ครับก็ก็อย่างอะไรก็น่าจะน่าจะ
ครับ ครับ ครับ
หันมาสนใจกัน กันสักหน่อยศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ตัดสินใจลงมาดูครับ
ครับผม ครับครับลองมาทดสอบกันดูนะครับ ก็ ในเรื่องราวของรถยนต์นะครับ ที่ท่านผู้ที่ใช้รถวิตกกันอยู่นะครับ ก็คือหนึ่งคือเขาเรียกว่า พังแบบเฉียบพลันนะครับ ก็มีอยู่ประเด็นเดียวก็คือส่วนใหญ่จะเกิดจากความร้อนนะครับร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่พังโดยเฉียบพลันก็เป็นจากความร้อนทั้งสิ้นนะครับ และก็